สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ BMW E36 โฉมนกแก้วครับคันนี้ รถพร้อมใช้งานเครื่องนิ่ง แอร์เย็น เครื่องเสียงครบ ภายในแต่ง VIP มา พอดีมันไม่มีรูปครับ ภายในมีรูปด้านหน้ามองเห็นเฉพาะคอนโซลกับพวงมาลัย เกียร์ก็ยังไม่แน่ใจ แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ล้อแม็กโครเมียม สภาพสี 90% ภาษีพรบครบพร้อมโอน รถอยู่กรุงเทพมหานครครับ เจ้าของลงข้อมูลและรูปภาพไว้เพียงแค่นี้นะครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอรูปภาพและข้อมูลจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว